สวัสดีครับพี่น้อง เพลงหน่อยมากเหรอครับ ให้ไปเตรียมขึ้นเวทีนะครับ ไป สีจะแบบเจ็บแสบมาก ตื่นหรือยังนี่ตื่นหรือยังนี่ พร้อมหลับไหมนี่ ไม่ไปหลับเรื่องเวทีดิ
รับเดี๋ยวนี้ก็ได้
อะไรนะ
รับเดี๋ยวนี้ก็ได้
หลับตอนนี้เลยเหรอ พี่จะเตือปุ๋ยเดี๋ยว พี่เตือปุ๋ยเดี๋ยวเอาปุ๋ยไปกินนะเด้อหามันใหญ่ขึ้น
ทำดก
เออ ใช้น้อยงามพ้นผลโดกสันดอก สีจะแบบเจ็บแสบพี่น้องเอ้ยปุ่นนะ ไปครั้งตะวันโบ ขึ้นสูงไปเลยสุดๆไปเลย กว่าไรยิ่งสูงยิ่งหนาว
เข้าแดงกันดิ
ยังกระสูงขึ้นไป
ตาปูตาตานี่ดิ เลยว่า ก็ตื่นแต่ว่า
ระวัง หนูจะเป็นหนูเอาข้างหนึ่งขึ้นสิลูก เอาอีกข้างหนึ่งขึ้น เอ้ยนี่มันขึ้นข้างนี่ไหมเออ
โอ้ยยกว่าได้
มันตึงเหรอ ระวังนะ เออโอ้ย ไหนหันเข่ามา หันเข่ามา เบอร์จะปัดเข่าให้ไหม
อันนี้นวดนะลูกนวดนวดอย่าง
ในท่าปูนะท่าปู เดี๋ยว ปูก็จะเตะแทงเมื่อวานปูเป็นอะไรนะ เมื่อวานปูเป็นอะไร น้องเราก็ซ้ำกัน น้องเราก็ซ้ำกัน
ก็คิดว่ามีเรื่องใหญ่มีเรื่องงานอะไรใหญ่จะมา
อันเดินเข้าไปประลึงตึงตังก็ไม่ยังไงโตไหม
ปูมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คิดว่าจะเป็นเรื่องของขวัญอะไรหรือเปล่า
เออ เออ
เอาที่ไหนได้
ทำไม
รองเท้า
เกือบว่าซ้ำกัน ดูกับเบิ่งให้ดี ดึงเสื้อดีๆสิลูกข้างหลังน่ะ ข้างหลังดูลงดีๆ
พี่อาจำอันนี้ได้ไหม
อะไร
ตอนพ่อมาสั่งปูเลี่ยนฉาก
ทำไมอ่ะ
อันนี้สมมตินี่คือโทรศัพท์แล้วถ่ายรูป
โอ้ เออ
จำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้จำได้ก็พี่ยาก็อยู่กับปู่ตอนนั้น แปลว่ากำลังแต่งหนาเลยพอดีเลยเด้แล้วก็แบบว่า บอสมาก็เลยว่าข้ามฉากนี้นะครับแทบช็อกเลยเขียนคิวอยู่ไหม ตอนนี้ตนครับ ป้ามือนี่เพื่อนบอกเลขถูกเด้อเนี่ย หนูบอกเลขถูกเหรอ
เลขผิด
เหรอคือว่าบอกพี่อานะมา
เลขว่า
พอพงไม้ขึ้นสูงจังเด่น
เออ
ครบแต่กับหัวซักตัว
วันหลังก็ขึ้นวันหลังก็ขึ้นสลิงไปเลย
ใครอยากให้คือสู้คือสลิงตัว ให้คือว่าสัตว์สลิง
สลิงขาด สลิงขาดมันหนักปวด
ว่าเราก็ต้องเอาสลิงหย่อนลงมาตรงนี้ก็ได้
คุยกับกูติล่ะ
ได้ แต่ที่เหาะขึ้นจากอันนี้
จากป่าจากดงอยู่ว่า
ตั้งใจร้องเพลง
จากบ้าน และอยากเข้าไปอยู่ในเมือง
แมงไหมกินแมงไปเลยลูกมันจะได้แบบว่า
จากดิน อยากเป็นดาว
เห็นบ่แม่ไต
ทำไม
ฝากไว้กับพี่กับน้อง
ไม่ตายขึ้นสูงมาก
จนสุดเนาะ
ศิลปินน้อยคนนี้
โอ้เศร้าเนี่ย
โอ้ยแต่สนาขยังขาสั่นอยู่ที่ว่าไรดีแท้
เดินเอาฝัน อยากไปถึงฝัน ฝากไว้กับพี่กับน้องเป็นแห้งเชียร์แห้งใจ
คากันอยู่เดียว
จากดินเป็นดาว
ซอยผลักดันเด็กน้อยคน
จากหมู
ผู้เดียวขึ้น
นี้ นะครับน้องคอปเตอร์
วังครึ่ง
เศร้าเลย
วงศิลป์ครับ
ว้าไปแล้ว วันนี้ไม่ไปข้างหน้านะครับเพราะว่าออกยากมาก
เสียงไหลแท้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 
จากดินเป็นดาว
ช่อง
จากหมูเป็นหมูหัน
ทางช่อง YouTube
ไปแล้วครับ
ศิลปินภูไท Official ครับ
ชุดสีส้มแบบแสบมากโอ้ยกระจรที่ชุดได้ปะไปแล้วครับ ขอบคุณท่านที่มารับชมคลิปนี้นะครับไปข้างหน้าพี่น้องครับผมออกยากยากครับผมขออนุญาตนะครับ